สวัสดีครับพี่น้องทุกคน บรรยากาศแบบนี้อากาศแบบนี้ภาวะของโลกเป็นอย่างนี้นะครับผม อากาศ ก็ไว้ใจไม่ได้เชื้อโรคต่างๆนานาฝุ่น PM 2.5 3.5 พากันมาเพียบไม่รู้จะอยู่ยังไงไม่รู้จะเอาอากาศที่ไหนหายใจกันแล้วทีนี้ แต่ทำไมแล้วทีเนี้ยมันจะทำยังไงทีเนี้ย ถ้าจะหวังให้มัน สงบเองหายเอง ไม่มีทางอ่ะมันเป็นวิถีของโลกมันเป็นไปได้มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วเราจะทำให้มันหายได้ยังไงเราทำไม่ได้หรอก ยอมตายเหรอไม่ยอม ถ้ายอมตายก็ตายตั้งแต่วันนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ โลก ก็เลยอยากจะมาประกาศ ให้โลกทุกคน ทุกชาติทุกศาสนา มารับรู้ร่วมกันตรงนี้ ปัญหาตรงนี้ปัญหาของมนุษยชาติ มีคนแก้ไว้ให้แล้ว นี่คือ Space Air Space Air F0 Space Air คืออะไรนะครับ Space Air คือผลิตภัณฑ์ในหมวด มันไม่ใช่เครื่องกรองอากาศนะแต่มันเป็นเครื่องฟอกอากาศอันนี้ไม่เหมือนกันนะ กรองอากาศกับฟอกอากาศไม่เหมือนกันกรองก็คือเอาอากาศดูดอากาศเข้ามาแล้วก็ผ่านฟิลเตอร์แล้วก็ดักเอาสิ่งที่ไม่จำเป็น แล้วก็เหลือแต่อากาศเปล่าๆออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ส่วนฟอกนะครับ ส่วนฟอกอากาศก็คือทำให้อากาศมันสะอาดเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันคือการฟอกนั่นเองนะครับ Space Air นะครับผม นะครับภาพ insert มาฟึบนะครับ <laughs> ตัวนี้คือ Space Air รุ่น F1 เอ้ย F0 F0 หรือเรียกว่า FO ก็ได้นะครับ เพราะ FO เพราะว่ารุ่นเรามันจะมีรุ่น 1 2 3 นะครับแล้วก็รุ่นพิเศษคือรุ่น FO รุ่น FO คือรุ่นพกติดตัวไปไหนมาไหนได้สะดวกคล่องเข้าคล่องไฟห้อย คล้องคอได้นะครับผม
ของโชว์ครับของโชว์
มาของโชว์
มาของมาของมา
นะครับ คือโอเค งั้นเรามาดูเครื่องนี้กันเลย Space Air FO นะครับผม FO เนี่ยคุณสมบัติพิเศษนะก็คือมาฟังหลักการการทำงานมาก่อน ทีนี้หลักการทำงานของมันก็คือเวลาที่แบบว่า บรรยากาศรอบตัวเราเนี่ยปกติแล้วล่ะ มันจะต้องมีอนุภาคไอออนลบสักตัวหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ใช่ยึดเหนี่ยวจิตใจสิยึดเหนี่ยวแต่ละโมเลกุลเนี่ยให้มันติดกันแล้วก็ ปล่อยสลายไปตามแรงโน้มถ่วง ทีนี้ เกิดอะไรขึ้นถ้าอนุภาคไอออนลบเนี่ยมันถูกตรึงออกจากอากาศนะครับอะไรที่มันตรึงออกจาก อะไรที่มันตรึงอนุภาคไอออนลบออกจากอากาศได้โอ้เยอะหลายอย่างมาก คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่มันเป็นพิษกับร่างกายส่วนใหญ่ ก็คือมันจะมาตรึงอนุภาคไอออนลบออกจากตัวเราก็คือมันจะเป็นอนุภาคบวก น้ำกรดทุกอย่างจะเป็นอนุภาคบวก มันเป็นพิษกับเราเพราะว่ามันจะมาดึงบวกกับลบมันตรงข้ามกันมันจะมาดึงเอาอนุภาคลบออกจากร่างกายเรามันถึงเป็นพิษกับเราเพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นพื้นฐานของชีวิตก็คืออนุภาคลบนะครับผมอ่ะบรรยายมาถึงตรงนี้แล้ว ทีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับอากาศที่บริสุทธิ์ครับอากาศที่บริสุทธิ์ก็คือ ก็อย่างที่บอกว่ามันเต็มไปด้วย สารและก็ธาตุต่างๆที่มันไม่ควรจะอยู่ในอากาศในยุคของเราแต่มันก็มาอยู่เต็มไปหมดอย่างเช่นคาร์บอนมอนอกไซด์กรดซัลฟิวริกโอ้ทุกอย่างนะครับผมซึ่งอนุภาคบางทีมันเล็กมากที่เราเรียกว่ามันรวมๆกันน่ะบางที่เรียกว่ามันอยู่ในฝุ่น PM 2.5 อย่างหนึ่ง มันจะทำงานยังไงคือมันจะเอาอนุภาคลบเนี่ยไปเติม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 ไอ้อนุภาคบวกพวกเนี้ย อนุภาคบวกพวกเนี้ย พอมันเติมเต็มปุ๊บมันก็จะจับตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วมันก็กลายเป็นอนุภาคปกติแล้วมันก็สลายไปไม่ได้สลายไปไหนคือมันเปลี่ยนเป็นธาตุใหม่แล้วมันก็ตกลงพื้นไปแค่นั้นแล้วเราก็ไม่ต้องสูดมันเข้าไปต่อให้สูดเราเข้าไปมันก็ไม่เข้าไปอยู่ในร่างกายเราเพราะมันเป็นอนุภาคอื่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 2ทำอะไรได้อีก เชื้อ ไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรก็ตามแต่สิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับผม มันไม่ถูกใจอนุภาคลบเป็นอย่างยิ่งเพราะพวกนี้เป็นอนุมูลอิสระนะครับผม การที่มันเจอประจุไอออนนะครับผมมันก็เหมือนกับโดนฟ้าผ่าฟ้าฟาดนะครับ ประจุไอออนมันคืออนุภาคไฟฟ้าเล็กๆเล็กๆนิดเดียว นะครับผมเหมือนเวลาที่แบบเรา เหมือนฟ้าผ่าทำไมเอา บางทีเราโดนเอามือจิ้มแล้วไฟมันดูดทำไมไปอยู่กลางทุ่งแล้วฟ้ามันต้องผ่าเพราะว่า ความต่างศักย์มันอยู่ที่ความต่างศักย์กับความสมดุลของร่างกายมวลสารชีวภาพตอนนั้น นะครับผมอย่างเราก็มีประจุไฟฟ้าอยู่ในตัวอยู่แล้วทำไมเราไม่ตายล่ะเราก็บอกว่าความต่างศักย์มันพอดีกับตัวเรานะครับผมไอการที่สิ่งมีชีวิตจุลชีพเล็กๆเนี่ย มันมีความต่างศักย์ที่มันสมดุลของมันอยู่แล้วแล้วเราไปเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์ของมันโดยกระทันหันโดยการเพิ่มประจุลบเข้าไปปุ๊บ มันเหมือนโดนไฟช็อตตายนะครับผม ก็คือโมเลกุลของมันจะสลายนะครับสลาย ตายไปหายไปเฉยๆเหมือนโดนฟ้าฟาดแรงๆนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับผม เทคโนโลยีทั้งหมดที่ว่ามานี้ครับมันกลายเป็นเครื่องนี้เครื่องเดียวเครื่องนี้ไม่ใช่การดูดอากาศแล้วเอามาปล่อยออกไปมันคือการปล่อยอนุภาคออกมาปุ๊บแล้วก็สร้างธาตุใหม่สร้างธาตุใหม่สร้างประจุใหม่รอบๆตัวมันรัศมีการทำงานครอบคลุม1ลูกบาศก์เมตร1ลูกบาศก์เมตรฟังไม่ผิดแล้วครับ1ลูกบาศก์เมตร ข้างหน้าหลัง 1 เมตร บนล่าง 1 เมตร แล้วก็ซ้ายขวา 1 เมตรนะครับ คือรอบๆตัวเรานะครับ เป็นลูกบาศก์สี่เหลี่ยม จริงๆมันก็เป็นควรจะเป็นรัศมีวงกลมนั่นแหละเนาะผมตีค่าให้ใหม่แล้วกัน เป็นประมาณ รัศมี ไม่ใช่เส้นรัศมี 50 เซนติเมตรแล้วกัน นะครับ ก็จะปลอดภัยชัวร์ๆแต่จริงๆมันได้เยอะกว่านั้นแหละเพราะว่าถ้าอยู่ในห้องสงบๆอย่างนี้ก็ได้ทั่วห้องนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เพิ่งจะ เอามาทำการตลาดที่ไทยนะครับผม ก็ไม่ค่อยเจอหรอกคนขาย แต่ว่าก็สั่งซื้อได้นะครับผม ตาม น่าจะมีตาม Lazada หรือว่าเพจ Facebook เริ่มขายกันแล้วนะครับ หรือ ทักมาได้ทาง inbox นี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ มา ปลอดภัยไปด้วยกันครับกับ Space Air F0 นะครับ นอกจาก Space Air F0 ก็ยังมี F1 F2 F3 F4 สำหรับ บ้านเรือนที่พักและโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ รวมถึงห้องประชุมนะครับผม เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปลอดภัย ได้ถึง Space Air คือความหวังของพวกเราทุกคน ขอบคุณครับ